ยิ้ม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  ยิ้มให้พี่สื่อมวลชนหน่อย เดี๋ยวไปออกหนังสือพิมพ์ออกวารสารเดี๋ยวไม่สวย ครับ ต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชน ในจังหวัดนครพนมแล้วก็ ที่เดินทาง มาร่วมทำข่าวที่ ลงทะเบียนนะครับทหารครับพี่ทหารทุกๆท่านนะครับ พี่ทหารแล้วก็น้องทหารด้วยนะครับเชิญเลยนะครับมารับเครื่องดื่มนะครับ เตรียมพวกเราเตรียมไว้ให้ พี่ทหารหน่อยลูกเตรียมเครื่องดื่ม เชิญเลยนะครับ ทหารทุกท่านนะครับเชิญมารับอาหารนะครับไม่ใช่อาหารครับเครื่องดื่มนะครับเบรกนะครับ อาหารว่างนะครับเชิญเลยนะครับ ถ้าใครจะรับอีกก็เชิญ
นามตัวแทนของผู้ประสานงานโครงการนะครับ ก็มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับหอการค้าจังหวัดนครพนมเทศบาลเมืองนครพนมจังหวัดทหารบกนครพนมและตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม ตระหนักถึงความสำคัญในการปลูกฝังประชาชนให้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่สาธารณะ สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพร้อมกับปรับปรุงภูมิทัศน์ชุมชนริมฝั่งโขงให้เกิดความรื่นรมย์สวยงามสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดนครพนมเมืองน่าอยู่ประตูเศรษฐกิจสู่อาเซียนและจีนตอนใต้ตะวันออกจึงร่วมกันจัดทำโครงการกิจกรรมอาสาพัฒนาชุมชนริมโขงโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่สาธารณะและสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 2 เรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่าน คณะผู้จัดโครงการนะครับอาจารย์การอาจารย์ชิมลิ้ม ท่านเลขาธิการหอการค้าจังหวัดนครพนม ท่านคณาจารย์นักศึกษา นะครับท่านผู้เข้าร่วมโครงการทั้งจากจังหวัดทหารบกนะครับ ทหารเรือเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมที่รักทุกท่านครับ ครับก่อนอื่นเลยผมก็ต้องนำเรียนว่ารู้สึกยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาชุมชนคนริมโขงนะครับ อย่างที่อาจารย์การพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าจังหวัดนครพนมของเราเนี่ย เรามีวิสัยทัศน์ หลักๆ2ด้านก็คือ1ทั้งในเรื่องของความเป็นเมืองน่าอยู่ แล้วก็อันที่2คือเป็นประตูเศรษฐกิจ2อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะท้าทายในการที่เราจะต้องทำงานอย่างยิ่ง เพราะในกระแสการเป็นเมืองน่าอยู่กับกระแสการพัฒนาเนี่ยบางทีมันดูเหมือนว่ามันขัดกัน แต่ว่าทำยังไงที่เราจะให้กระแสสองกระแสเนี่ย มันไปด้วยกันได้ เพราะว่า กระแสการพัฒนาก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าจะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยได้มีการพัฒนาได้มีการเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องกระแสความเป็นเมืองอนุรักษ์หรือความเป็นเมืองน่าอยู่ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญ ต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเรา ซึ่งนครพนมของเราเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นเมืองน่าอยู่ เป็นเมืองที่อยู่คนอยู่แล้วได้มีความสุขมากที่สุดนะครับ แต่เมื่อมีการพัฒนามันก็มีการลุกขึ้นมามีการ พัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งมันก็ไปส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ เพราะงั้นนครพนมสนับสนุนการดำเนินงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางมหาวิทยาลัยนครพนม ทางหอการค้า ทางจังหวัดทหารบก ทางเทศบาลนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารเรือนะฮะ ทุกๆหน่วยงานที่ <coughs> มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็ขอให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ทุกประการ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน ถนนริมโขงณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนชุมชนนะครับทั้ง 12 ชุมชน นะครับรับมอบพันไม้ดอกไม้ประดับนะครับจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เรียนเชิญตัวแทนชุมชนนะครับ 12 ชุมชน
ออกก่อนได้ไหมครับ นี่ที่มาออกเลยครับ
นั่นแหละไม่เอาตรงนี้ออก ขอถามเนี่ย
สร้างบ้านยังไม่อาบน้ำอ่ะ
เอาอยู่ อาบน้ำเหรอ